สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจเช็คดวงชะตานะคะในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายสิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองนะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เรามาเจอกันโดยการใช้แผ่นธัมศิลป์และไพ่ธัมศิลป์นะคะ วันนี้อาจจะเห็นหน้าไพ่เปลี่ยนไปเป็นชุดเดิมนี่แหละ แต่ว่าเป็นหลังไพ่เวอร์ชั่นใหม่นะคะอ่ะมาเช็คกันสักนิดนึงก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูโดยลัคนาเทียบดวงแล้วรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูได้เลย หรือว่าบางคนอยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็เลือกเอาได้เลยนะ เป็นแบบไหนยังไงก็เอาที่เราสบายใจแล้วสะดวกเลย แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งด้วยนะคะ ง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์รับพลังงานบวกร่วมกันค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันสักหน่อยนะ สิบสอง ใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง อืม อ้าว นี่โดยปกติแล้วนะ ตัวปิ๊งเองเนี่ยจะทำคลิปเป็นแนวนอนนะ <laughs> ทุกคนจะไม่เห็นว่า เอ๊ะ ตรงแบบมุมนะ ที่แบบมุมด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบไหน วันนี้ก็ทำคลิปแนวตั้งนะคะ ลองดูรูปแบบใหม่นะ อยากจะให้เห็นพระพิฆเนศนะคะ ให้แบบรับพรรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ อ่ะ มาดูซิ ดูหน้าไพ่กันสักหน่อย ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อ่า ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูตั้งแต่ในเรื่องของใบแรกก่อนเลย รู้สึกว่าในช่วงเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย โอ้โห เป็นสายมูซะเหลือเกิน ดูสิ คำว่าบนบานศาลกล่าว ไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้ว เน้นเป็นในเรื่องของการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก่อนละกันนะคะ คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย มันจะหมายถึงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คือตำแหน่งดาวเกตมันมองได้สองมุมนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอยากจะเข้าหานะคะ ในเรื่องของแบบการปฏิบัติการสวดมนต์นะคะ ใดๆก็ได้หรือในอีกมุมนึงนะคะ อาจจะหมายถึงการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองอยากจะมีอิสระมากขึ้น เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่า ตำแหน่งเลขจากหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นดาวเกต ดาวเกตเนี่ยก็คือดาวที่ไม่มีตัวตนอยู่แล้ว มันเลยกลายเป็นว่าช่วงเวลานี้เนี่ยหรือว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่สับสนบ้าง หรืออารมณ์ช่วงเวลาที่มันไม่นิ่งนะคะ ช่วงเวลาไหนขยันก็ขยันขยันนะ ช่วงเวลาไหนขี้เกียจก็คือขี้เกียจเลย อ่ะ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากจะอยู่นิ่งๆก็อยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าคำว่าบนบานศาลกล่าวอ่ะ มันก็จะเหมือนกับว่า โอ๊ย วันนี้ฉันขยันจังเลย เอาฉันแบบทำเต็มที่มันก็เป็นไปตามนั้น ฉะนั้นสิ่งหลักๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือในเรื่องของ passion ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณมากกว่าที่ว่าตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับวันนั้น หรือว่ารู้สึกยังไงนะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสภาวะอารมณ์อ่ะก็เข้าใจได้นะ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วนะคะ คุณเนี่ยเป็นกลุ่มธาตุลม ฉะนั้นเวลาตอนที่คุณคิดคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำได้รวดเร็วว่องไว แต่ในระหว่างเดียวกันพอทำทำปุ๊บแล้วคุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าพักก่อนอยากทำตรงอื่นก่อนก็ทำทันทีทันใด มันขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ตัวเอง แต่ก็มองว่าสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะนะคะ เพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งกัมมะมาดูกันค่ะ ตำแหน่งกัมมะเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของงานหรือสิ่งหลักๆที่คุณทำไพ่ใบนี้น่าสนใจ อันเนี้ยมันจะเป็นสัญลักษณ์นะคะของพระศิวะก็คือสัญลักษณ์ลึง สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะหมายถึงในเรื่องของการตื่นรู้การตื่นตัว หรือการได้รับโอกาสใหม่ๆ ซึ่งไอ้คำว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยมันได้ทั้งสองมุมนะนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอันดับแรกเลยก็คือสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเป็นฟรีแลนซ์แบบเนี้ยอาจจะหมายถึงการที่จะมีข่าวดีสิ่งดีเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานประจำอาจจะได้รับในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ หรือว่าในเรื่องของการรับผิดชอบเพิ่มเติมแต่ได้ผลประโยชน์เพิ่มเติม คืออะไรก็แล้วแต่ที่มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าคุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีทั้งนั้นนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของแบบตัวตนของคุณที่คุณแบบพยายามที่จะให้คนอื่นเห็นว่าคุณเก่งหรือมีความสามารถขนาดไหน คือบางคนนะเก่งมีความสามารถมาก แต่อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีแบบโอกาสอะไรดีๆเข้ามาหาเราสักทีนึง ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เงี้ย ในเดือนนี้แหละมันจะมีแล้ว แล้วดูสิ ตำแหน่งปุตตะเนี่ยสวยขนาดนี้ ตำแหน่งปุตตะเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะในเรื่องของไม่ได้หมายความว่าเอ่อบริวารจะมา support อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่มันหมายถึงว่าเวลาตอนที่คุณทำอะไรอ่ะ มันน่าชื่นใจตรงที่ว่ามันมีคนที่พร้อม support แล้วก็สนับสนุนคุณอยู่เสมอเนี่ย เหมือนอารมณ์คุณแบบจะขายของแล้วเป็นแม่ค้าเนี่ย สิ่งที่คุณรู้เลยเป็นยังไง โอ้โห มีคนรอซื้อ เออ นี่แหละมันชื่นใจตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกมีความสุข ทีนี้อีกอย่างหนึ่งตำแหน่งปุตตะมันก็จะหมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่ปิ๊งย้ำเสมอก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่คิดอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งนั้นดีทั้งนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความคิดในเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆ โดยการที่ทำกับแฟน ทำกับคนรักหรือทำกับเพื่อนสนิทนะคะส่งผลดีงามนะสวยงามมากๆเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่เกิดขึ้นแล้วก็บอกมานะคะส่วนในเรื่องของการแบบหางานใหม่การขยับขยายนะถามว่ามีในเรื่องของเกณฑ์ที่จะหางานใหม่ไหมมีจะมีโอกาสดีๆเข้ามาไหมสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็ยังมีโอกาสดีๆนะคะแต่ว่าพอถึงเวลาที่จะตัดสินใจจริงๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกลังเลหรือไม่อยากไปนั่นเองคือชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยถึงแม้ลักษณะภายนอกเราจะดูว่าเอ้ยดูกล้าจังเลยดูมั่นใจจังเลยแต่พอจะเป็นการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแวดล้อมเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นักนะคะที่พูดว่าไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยมาจากไพ่ใบนี้ค่ะตำแหน่งสาชะนอกจากเรื่องเพื่อนนะก็จะหมายถึงการสัมภาษณ์งานการเปลี่ยนแปลงงานด้วยคำว่าดินพอกหางหมูคือบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงวัยที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะหรือบางคนเนี่ยทำที่นั่นมาสักระยะหนึ่งละหลักปีละเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อจริงนะมันมีปัญหาจริงแต่เราก็ไม่รู้ว่าแล้วที่ใหม่อ่ะมันจะมีปัญหาแบบอย่างอื่นหรือมีดราม่าอย่างอื่นที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่หรือเปล่าก็เลยยังตัดสินใจที่จะอยู่ที่เดิมนะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนนะในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้ก็ดูแล้วชาวลัคนาราศีมิถุนก็ไม่ค่อยอยากจะมีเพื่อนเท่าไหร่นะจะไปเจอใครอะไรยังไงก็ยังขี้เกียจเลยถ้าเกิดแบบใครอยากจะติดต่อใครอยากจะทักมาเอออันนี้โอเคแต่ ถ้าเกิดเป็นในกรณีที่เรานะคะต้องการให้เหมือนกับว่าเอ่อเขามานะหรือว่าเราอาจจะต้องไปเจอเขาอะไรแบบนี้ดูไม่ค่อยมีอารมณ์นั้นสภาวะนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันก็คงจะชัดเจนอะตั้งแต่ใบแรกแล้วนะเพราะว่าใบแรกมันก็บอกอยู่แล้วว่าขึ้นอยู่กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราเองนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังพอมันมีอารมณ์ในเรื่องของความติสเนี่ยคุณไปดูนะตำแหน่งเนี่ยเกี่ยวกับความคิดก็คือมีวินาศกับอริดูสิ อันนึงกุ้มใจอีกอันนึงหัวร้อนเห็นไหมบางครั้งก็ไม่ได้ไปตีไม่ได้ไปทะเลาะกับใครค่ะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนตีกับตัวเองทะเลาะกับตัวเองก็เหนื่อยละนะจะทำอะไรจะเป็นแบบไหนดูแบบมันรำคาญตัวเองอะอึดอัดทำอะไรก็ดูแบบไม่ได้ดั่งใจในมุมของตัวเองนะเอ๊ะทำไมตรงนั้นไม่ทำอย่างนี้อะไรแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเหมาะกับการที่จะทำอะไรคนเดียวคิดตัดสินใจถ้าเกิดอะไรที่เป็นหลักๆนะคุณทำคนเดียวได้เลยอ่ะเพราะนี่มันขึ้นมามันหมายถึงว่าในเรื่องของการที่แบบคาดหวังให้ได้ดั่งใจแล้วก็พอพูดถึงนะคะในเรื่องของความหงุดหงิดอารมณ์แล้วก็ต้องระวังสำหรับคนที่มีคู่นะคะเพราะว่าสำหรับคนที่มีคู่อืมคนที่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้ว คำว่าแพะรับบาปก็ต้องระวังในเรื่องของการที่แบบมีปัญหากันซึ่งบางทีอ่ะคุณทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาโดยตรงของคุณทั้งคู่แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดจากคนอื่นแล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่เช่นบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเข้าฝ่ายเราแบบนี้คุยไปคุยมา ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันเองนี่นี่เป็นแบบนี้นะคะหรือบางทีตัวเราเนี่ยหงุดหงิดจากเรื่องอื่นแล้วเรามาลงกับคู่ของเราอ่ะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวังนะคะคราวนี้มาดูสำหรับคนโสดกันสักหน่อยดีกว่าแล้วคนโสดอาจจะเป็นแบบไหน คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมนะคะคำว่าครบวงจรมันมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะทีนี้มาจากไหนอ่ะมองว่าอาจจะมาจากในเรื่องของสถานที่เที่ยวหรือว่าการนัดเจออาจจะเป็นกลุ่มอะไรแบบเนี้ยนะคะเหมือนกับบางทีนะคุณอาจจะมีในเรื่องของแบบกลุ่มเที่ยวหรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่ชื่นชอบแล้วก็ไปเจอกันแต่ว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาคำว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแปลว่า คนคนนั้นที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์ด้วยหรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเดือนนี้อาจจะมีสายสัญญาณอะไรบางอย่างที่ไพ่กำลังเตือนว่าไม่สามารถที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจเขาได้เต็มที่นะคะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอย่าเพิ่งไปหลงอย่าเพิ่งไปให้ใจทั้งหมดต้องค่อยๆศึกษาต้องค่อยๆเรียนรู้และต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองค่ะอ่ะก็ตามนี้เลยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินก็ได้นะใครจะไปรู้เพราะว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกอ่ะเพราะว่าอะไรมาดูสิตำแหน่งกระดุมพระเกี่ยวกับการเงินเนี่ยคำว่ามนต์ดำนะต้องมนต์เขาแล้วละสินะ <laughs> หรือโดนของดีก็ว่ากันไปนะสำหรับคนโสดใครเข้ามาช่วงนี้ก็ระวังที่แบบจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเงินนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้มีในเรื่องของแบบ การที่จะไปเปิดใจคบใครหรืออะไรแบบนี้นะเป็นสถานการณ์ของคนทั่วไปปกติเนี่ยก็หมดเงินไปกับภาระหนี้สิน แบบเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะภาระก็จ่ายได้นะพวกค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆหมุนได้แต่ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยอืมมันก็เหนื่อยเอาขอนิดนึงแล้วกันแล้วไพ่อยากจะเตือนอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะเมื่อจบการศึกษาอืมคนมีลูกสิถ้าเกิดเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดคนไหนมีลูกมีหลานมีบริวารคนไหนที่เราจะต้องส่งเสียเขาเรียนจะต้อง ช่วยเหลือ support เขานี่แหละตรงนี้นี่แหละนะคะที่อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะอ่ะมาขยายเพิ่มเติมมาดูตำแหน่งพันธุกันหน่อยสิตำแหน่งพันธุพูดถึงว่าจะพูดว่าสวยงามซะทีเดียวก็ไม่ใช่หรือจะแย่ซะทีเดียวก็ไม่เชิงอ่ะมาดูกันคำว่าฝังกลบ อืมอาจจะมีช่วงเวลาที่ตัดญาติขาดมิตรกับใครไปซะแล้วแหละเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วอาจจะมีความคิดที่เราเนี่ยไม่อยากจะคบหรือว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับญาติคนใดคนหนึ่งมาบ้างแล้วแล้วก็อาจจะเหมือนกับยังไม่ได้ตัดซะทีเดียวแต่ว่าพอเป็นเดือนนี้มันอาจจะเป็นในช่วงจังหวะหรือว่าอะไรที่มันแบบช่างเหมาะเจาะเหลือเกินมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยคัด คนที่จะเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นนะคะถึงแม้จะเป็นในเรื่องของแบบสายเลือดเดียวกันอะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นเครือญาติอะไรต่างๆเราก็ไม่สนใจละถ้าเกิดจะตัดก็ตัดไปเลยนะไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหจะต้องแคร์ต้องอะไรก็คิดดูขนาดเพื่อนเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะคะฉะนั้นพอมาพูดถึงในเรื่องของครอบครัวคนใกล้ตัวญาติพี่น้องแบบเนี้ยอะไรที่มันดูเป็นดราม่าใครที่รู้สึกว่ามีความคิดแตกต่างจากเราแล้วไม่ได้ส่งผลเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกับชีวิตเราเราก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่นะคะแต่อีกมุมนึงนะคำว่าฝังกลบมันจะหมายถึงอะไรให้ระมัดระวังญาติเก่าคนเดิมหรือคนที่อืมเป็นคนที่มีปัญหา เขาอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคุณหรือว่าตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง อืม อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมานะคะ ส่วนนะคะต่อมาก็คือเรามาพูดถึงในเรื่องของสุขภาพกันสักหน่อย ตำแหน่งมรณะนะคะ พูดถึงในเรื่องของสุขภาพ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา เอาสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อน แล้วก็จะมีอาการในเรื่องของบ้านหมุนเวียนหัวเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีในเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื้อรังเกี่ยวกับความดัน ไม่ว่าจะเป็นความดันสูง ความดันต่ำ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ดูขยายเพิ่มเติมเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหม เกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวัง อืม โอ้โห จะโดนขโมยของหรือเปล่าเนี่ย หน้าไหว้หลังหลอก หรือไม่ก็ให้ระวังการทำของ อ่า ตกหล่นสูญหาย ฉะนั้นคนไหนที่แบบเดินทางไปไหนอะไรยังไงให้เช็คดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ของมีค่าอะไรต่างๆนะ อย่าวางอย่าแบบทิ้งเอาไว้โดยที่แบบเราเหมือนกับประมาทอะไรแบบนี้นะ ที่เดิมๆที่เคยวางไว้ตลอดแล้วคิดว่ามันไม่หาย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ได้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือน การเดินทาง สบายๆไม่ได้มีอะไรให้ต้องคิดมากนะคะ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นไปตามไพ่อย่างเงี้ย ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เดือนนี้นะคุณจะไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเท่าไหร่ จะเน้นในเรื่องของการอยู่บ้านอยู่กับตัวเองซะมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งนะคะ สุภะปั้นดินเป็นดาว อ่า จำได้ไหม ใบแรกที่เราบอกว่าเป็นบนบานศาลกล่าวแปลว่าถ้าเกิดคุณมีการขอพรอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่งแล้วคุณมีความมุ่งมั่นหรือว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่จะไปกราบไหว้อะไรให้ลุยให้ไปเลยนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือบางคนเนี่ยอาจจะติดบนมานานนะคะ อยากจะไปมานานหรือแค่คิดเอาไว้ว่าเอ้ยเนี่ยอยากจะไปตรงนี้ตรงนี้จังเลยไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันจะหมายถึงว่าการไปครั้งนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะส่งผลดีแล้วทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองมากขึ้น อย่าลืมนะไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนกับไพ่ใบวาสนาของคุณตำแหน่งสุภะเขาเรียกว่าความรุ่งเรืองอ่ะมันก็เลยบอกได้ว่าเออวาสนาของคุณเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของคุณว่าคุณเนี่ยทำดีขนาดไหนคุณปฏิบัติหรือว่าคุณใช้ชีวิตยังไงนะคุณใช้ชีวิตที่ดีคุณมีมุมมองบวกคุณไม่ได้ทำร้ายใครสิ่งดีก็จะปกป้องรักษาคุณแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณทำตัวไม่ดีคุณทำตัวไม่น่ารักแบบนี้ก็จะกลายเป็นว่ามันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตีกลับมาเช่นเดียวกันก็อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่เตือนให้ระมัดระวังนะคะส่วนนะคะต่อมาค่ะก็คือจะเป็นการทำบุญเสริม ทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะดึงขึ้นเสริมจมูกอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าทำบุญนะคะถ้าเกิดใครที่เหมือนกับเห็นตามแบบคนที่เขาเจ็บป่วยไหมคะเหมือนกับพวกเอ่อคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองเอ่อหัวใจอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่ามีปัญหานะเรื่องพิการอะไรต่างๆแบบเนี้ยก็สามารถที่จะบริจาคได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดึงดึงขึ้นมันจะหมายถึงการให้ชีวิตอะปิ๊งก็เลยเน้นเป็นในเรื่องของการบริจาคคนกับคนที่เขาพิการก็ได้หรือว่าคนที่เขามีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของตัวเลขที่มาเสริมนะคะ สองตัวเลขในเรื่องของการบริจาคก็คือมีเลขหนึ่งและเลขห้าก็คือเป็นกำลังของดาวอาทิตย์หรือว่าเป็นกำลังของดาวพฤหัสคุณจะบริจาคครั้งละสิบห้าบาทก็ได้หรือคุณจะบริจาคโดยการใช้ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งในนี้ก็ได้ตามที่ปิ๊งบอกก็คือจะมีเลขหนึ่งหรือเลขห้านั่นเองนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะอันนี้สวยงามอันนี้ดีแน่นอนคำว่าติดปีกบินนะคะขึ้นมามีโชคลาภไหมล่ะเกณฑ์มีโชคลาภสวยงามมากเลยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโชคจะมาจากการเดินทางฉะนั้นถ้าเกิดมองว่าสื่อนำโชคจะมาจากไหนก็หนีไม่พ้น ทะเบียนรถของคุณนะคะจะมีรถกี่คันแบบไหนลองดูแล้วกันคันที่ใช้เดินทางบ่อยมากที่สุดคันนั้นแหละนะจะเป็นสื่อนำโชคส่วนไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะจะมีทั้งหมดสามใบเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง สี่ สาม และสองตามนี้เลยนะคะเลขเด่นก็คือมีเลขสี่ สาม สองส่วนเลขรองก็คือมีเลขหกและเลขแปดก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนส่วนใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ